สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ประภา 289 นะคะนำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นผ้าลายโบราณนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมลายโบราณนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้มาคุยกันได้นะคะ วันนี้มีลายโบราณมาให้ชมหลายผืนนะคะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นสโรง ผ้าสโรงนะคะ ลายแบบนี้ ท่านใดสนใจสโรงวันนี้ลดให้พิเศษนะคะ ผืนละ 1,400 บาทนะคะ สนใจผ้าไหมสวยๆทักมาค่ะ วันนี้นำสโรงมาให้ชมนะคะ ผืนหนึ่ง ผืนต่อไปนะคะเป็นอันปรุมนะคะ เป็นผ้าลายอันปรุมนะคะ แบบนี้ ลายโบราณต้องดูแบบนี้นะคะ ชัดๆ ท่านใดสนใจผ้าอันปรุมนะคะ ผืนละ 1,400 บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ลายแบบนี้ค่ะ เป็นลายประยุกต์นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 1,400 บาทค่ะ ผืนต่อไปนะคะเป็นสมอค่ะ สมอสลับโฮลนะคะ สมอสลับโฮลแบบนี้ ประยุกต์ไปเรื่อยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 1,900 บาทนะคะ ผืนนี้ 1,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ประยุกต์นะคะ สมอผสมโฮลนะคะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลแดงแป๊ดเลยค่ะ โฮลแบบนี้นะคะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านค่ะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านเป็นโฮลดอกพิกุลนะคะ โฮลดอกพิกุล ไหมบ้านค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ 1,900 บาทนะคะผืนละ 1,900 บาทวันนี้นำมา ลดพิเศษนะคะไหมบ้านนะคะ 1,900 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีไหมบ้านเนื้อนิ่มค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลค่ะ โฮลทอด้วยไหมบ้านสีนี้สวยนะคะ ผืนจะเล็กนิดนึงนะคะไม่ถึง2 เมตร แต่ลายสวยค่ะ สามตะโกทอด้วยไหมบ้านนะคะ สีสวยมากนะคะ สีสวย ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 1,900 บาทนะคะ ผืนละ 1,900 บาทราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ โฮลไหมบ้านนะคะ ผืนต่อไปค่ะโฮล อีกผืนหนึ่งนะคะ ผืนนี้แบบนี้แบบนี้นะคะคล้ายๆกันนะคะ ผืนนี้ก็สวยอีกแบบนะคะ ผืนนี้ไม่ถึง2 เมตรนะคะขาดนิดหน่อย ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 1,900 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะสนใจทักมาค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นโฮล พิกุลนะคะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านนะคะอีกผืนหนึ่งนะคะโฮลเหมือนกันค่ะ ผืนนี้2 เมตรนะคะ ลายแบบนี้ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 2,000 บาทนะคะผืนนี้ผืนละ 2,000 บาท ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลสีฟ้านะคะ โฮลพิกุลสีฟ้าค่ะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านนะคะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ สีฟ้า สนใจทักมานะคะผืนละ 2,000 บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าสวยๆ เนื้อดีๆนะคะ สนใจทักมานะคะ วันนี้นำผ้าลายโบราณมาให้ชมนะคะ มีหลายแบบหลายสีนะคะ สนใจทักมาค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้มาคุยกันได้นะคะ ยังไงก็โทรมาคุยกันนะคะ จองผ้าผืนไหนแจ้งได้เลยค่ะ เราเตรียมอาบน้ำยาส่งให้นะคะ เนื้อผ้าของเราคัดมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้า สนใจ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ